เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาชมรมนักข่าวธุรกิจนะคะ ร่วมกับสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทย จัดงานประกาศรางวัลแห่งความสำเร็จนักธุรกิจยอดเยี่ยมระดับอาเซียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ASEAN BIZ Award สองพันยี่สิบสอง นะคะ ในโครงการ VOTE Award เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับบุคคลองค์กรที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน และเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นต่อไปนะคะ ในการสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจของประเทศโดยได้รับเกียรติจากพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์นะคะ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีณโรงแรมอมรีดอนเมือง และบุคคลองค์กรรวมถึงผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในหลากหลายสาขาอาชีพ ให้เข้ารับรางวัลดังกล่าวนะคะ คือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าแล้วก็ผิวกาย ที่ให้คุณได้มากกว่าแค่อาบน้ำแบรนด์ Areeya Green Bean Lemon นะคะ ที่ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียลดสิวผิวเนียนใสนั่นเอง และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ของแบรนด์ได้เลยนะคะ